กราบสวัสดีครับ วันนี้จะไปหาหมออีกแล้วนะครับ วันที่ 3 ลืมดูใบนัด ทีแรกนึกว่าเป็นวันที่ 2 กลายเป็นวันที่ 3 ซะงั้น ไม่เป็นไร จะไปหาหมอที่อำเภอลอง ไปเจาะเลือดตรวจ ถ้าเลือดต่ำก็ได้เติมเลือดนะครับวันนี้ แต่ผมรับรองได้ว่าต้องเติมแน่นอนนะครับ โอ้ ติดตามกันนะครับ ถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดู ถ่ายไม่ได้ก็ไม่ได้ถ่าย เพราะโรงพยาบาลเขาห้าม เก้าอี้ไง เก้าอี้ มานั่ง
เดินไปเลย
เดินไปไหน
อันนี้มา
เอา ฮะ หาหมอก่อน แกไหนหมอ
เดินไม่ถึงหรอก
ถึง ค่อยเดินนะ เดินไวไม่ได้หรอก โอ้ มะกรูด นี่ไม่ห่อ
สวยนะลูกนะ
สวย เก็บไปดอง เขาดองอะไร ทำยังไง ให้ดูหน่อยวะ ไอ้เหนียว ไอ้เหนียว เอาไว้หน่อยดิ <laughs> จำได้เหรอ จำไม่ได้ก็อีนู่นวันนะ หาหมอ หาหมอหาหมีก่อน
มา มา
มา มา มา
จะได้ว่า จะแปลกหมด
โอ้ หยังก็โอ้มา
โอ้ หยังก็โอ้มา บนรถนี่
โอ้ย เออ มันคนเดียว
ลูกแอ
อ๋อ ลูกแอ เอกกำลังแต่งตั๋วอยู่
โอ้ จะไปถ่าย
อ๋อ
ดู
เร็ว มารับกั๋ว
เอานี่ไปยื่นเลยก็ได้ เอาบัตรไปยื่นเลย
เร็ว บ่กล้าเรียกคนเดียวเลยนั่นน่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ฮะ ดูน้อง ดูน้อง เออ แม่มาแล้วบ่ดื้อ
อยู่ที่แทงเจ้าสดชื่นเนาะ
ไม่ลงจากบ่าแล้ว
ไม่ลงแล้ว
ก็มันมา 173 อ่ะ
ก่อน
นั่งบอกไป
เฮ้ย หาแก่รถปะปะ ถ้าบ่นั่งรถเข็น เขาจะบ่ให้ลัดคิว
ใช่
จะเอาต๋ามคิวอ่ะ
เน็ตเต็ม
มีขาตั้งกล้องมันสวยนะ เวลาถ่ายรูปจะซื้อมั่ง เวลาถ่ายวิดีโอ
นี่จะมีวีลแชร์กับวันนี้
ไม่รู้มี ไปฉุกเฉินก็ได้ ลองดูตรงนี้น่าจะไม่มีวีลแชร์
เออ แล้วตึงมามันอยู่ไหนฮะเนาะ
โทรตาม
เออ
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยรับด้วย มันตั้งแบบ
นอนโรงพยาบาล เดี๋ยว
ไม่อยากเข้ากล้องไม่สวย
นอนโรงพยาบาล โรงพยาบาล นี่
พวกกินหน่อไม้ กินของดอง กินอะไรจะตกขาว กินของดอง ของดองของหมัก กินปลาร้า
เริ่มแล้ว